โอ้โหขึ้นไปบนจับทันไหมเนี่ย
อื้อกูตายเลย อีเวน
นี่ assist หน่อยโอ้โห ใช่
อ้าวชิบหายแล้วเชนมึงทำ มึงทำน้องบอลอาร์มตีออกไปอย่าให้มันหนี
มา
โอเค จัดต้องต้องจัดอาร์มสวย
ใช่ ไปต่อไปต่อยาวไป
อาร์มร้องตามนี่ ก็เดี๋ยวร้องตาม
มาพี่ เย้ เย้เย้
ใจเย็นนะคาตาคนกันเอง อาร์มตายแล้ว อะไร
นี่นะ
อะไรโอ้โหมันแปด บ้าเอ้ย
ตาย ข้างล่างเนี่ยซับไม่อยู่ ทำ เคสลูกดึงให้โดนนะลูกลุก What the fuck
Oh my God! Inhuman reactions!
ดีงับ ถ้าพี่เดอะแจกผมขอเป็นเดอะแบก
อ๋อดีครับถ้าพี่เป็นเดอะแจก ผมขอเดี๋ยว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 กู เอ เอฟ เค อยู่ไอสอง อ่านแชทอยู่ fuck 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 fuck
Oh my God! Inhuman reaction!
อึด
ま、まさか。
เด็ดอะ
มามามา ขอบคุณพี่
สวย ทำไมพี่ไม่เกิดใหม่วะ
อยากตายใช่ไหม
เออ
ให้ป้อมยิงอ่ะ
เฮ้ยเกิดใหม่เว้ย
พอนต้าพอนต้าว้า
เฮ้ย
ลุง
ลุง
ลุง report ลุง เอาแล้วมันโง่มาติดกูด้วยนะ What the fuck วิ่งหลบพ้นแล้วกลับมาเอาชาม
<laughs>
พี่
อือ
พี่ถ้าพี่ตาย ถ้าพี่ตายนะ
ไอพี่ ชามอืมเกือบโดนกลับเลยเพื่อนตายหมดแล้ว
โอ้ไม่ถึง มาให้ทั้งทีมอ่ะทั้งทีมอ่ะ มา นี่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 เนี่ยเนี่ยนี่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 เดี๋ยวดูดูดู พี่ไม่เห็นใช่ไหม พี่ไม่เห็นใช่ไหม
ถึงก็ต้องแฟด
พี่ไม่เห็นผมใช่ไหมผมตายว่ะพี่
วัวมานานหลอดอะเด็ดโดดมายิงสโลนี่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 
ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
เม็ดเม็ดเม็ด
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ใช้ทางลัดพี่ เขาหนีเขาไม่
มันเห็นแล้วเนี่ย
ไรสาระพี่ ไรสาระ แทงบ้านไป แทงบ้านไปนั่นคิวขอสักคิวเออ support มันต้องได้คิวรู้ไหมเป็น support น่ะ
มีทอนปะ
ไอ้มีทอนมีแต่ทอนเท่าไหร่เท่าไหร่จัดการมันนะสัตว์ทุบมันทุบมัน
เอ้ยไม่ทอนไปทางนู้นวะ
เออ แล้วเตะไปทางนู้นอีกโอ้
เอาจะ <laughs> นี่ทำอะไรกัน
นี่แน่
ไหนที่ไหน
พี่ดันบนไปสองทางเลยมึงต้องเลือกสักการสักหลังอ่ะ
เออเออเออโอ้โหโคตรแรงไม่เอา
มันตีกูตายเลย
มันกำลังขึ้นไปอาร์มโชคดี มีชัย กลับบ้านละ
ขอให้พระเจ้าคุ้มครองอาม
ครับ
มีที่กระโดดไหมไม่มี surprise motherfucker โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เตอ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 
ตามอยู่นะไปก่อนนะ
โอเคกลับแล้ว สไลด์กลับแล้ว เจอเอ้ยนี่ไงเนี่ยมันเกิดพอดีเนี่ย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 
เออเกิดแล้วเอาไปดิไปดิ
เอาแต่ว่ากลับดีกว่า
ไปโดดสิ
สามสอง หนึ่งโอ้รอดว่ะ
ชุบฮ่าเป็นไงโหกูแม่งกดโล่ตอนนั้นโซน่าอันติเว้ย
ให้หายหมดนะพี่หายหมดนะ
โอ้
มันเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้ เอาเลยเอาป้อมเลยถอยถอยถอย
กดเหรียญว่ะจุดจบสายกดเหรียญแล้วว่ะ
ตะลินจำมันไว้
เอาดิดึงมาดึงมา
เอามีมีวันนี้อยู่นี่ว่า อ่า
เฮ้ยเฮ้ยแฟดแฟดให้กูจุกกูจุก
ไปเลย
เฮ้ยเออเออเออ
ไม่ โถมเสือกมีเกาะ
เอ้ยเอ้ยตาย
จุกจุกจุก
เฮ้ยเฮ้ย
สายหยุดจบสายจุก
นี่แน่โอ้มีของปลอมเอ้ย
โอ้ย
ขอตัวเดียว
แจงแจงแจง
เฮ้ย
แจง
เออได้ตัวเดียวก็ดี
มาอ่านแชทเนี่ยแหละ พี่ bye bye นอนแล้วนะ เดี๋ยวนอนไม่หลับฝันดีคืนฮอตเกมด้วยนะฝันดีนะ ฝันดีนะคะ
ลาก่อย support คนเปิดมักรอดเว้ย คนเปิดมักรอด คนเปิดมักรอดเห็นไหมฝั่งเข้าเทมันด้านล่างหมด สวย ปิ้ว ปิ้ว What the fuck เอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยรีบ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 โอ้โหแรงมาก ขอ
เย็ดลัด
เย็ด จบเกม End the game.
ย่างโหด